ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดฟังคำสั่งคดีบังคับโทษนายทักษิณชินวัตรชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ซึ่งนายทักษิณเป็นจำเลยในคดีส่วนอัยการสูงสุดและปปช.เป็นโจทก์ค่ะโดยศาลได้อ่านคำสั่งระบุข้อเท็จจริงฟังได้ว่าการบังคับโทษจำคุกของจำเลยนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะและอ้างอิงถึงพฤติกรรมดังกล่าวนะคะศาลบอกว่ามีข้อบ่งชี้เห็นว่านายทักษิณนั้นทราบข้อเท็จจริงและรับรู้เหตุการณ์ได้ว่าไม่ได้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินแต่นายทักษิณมีเพียงโรคประจำตัวค่ะซึ่งเป็นโรคเรื้อรังที่รักษาแบบผู้ป่วยนอกได้ไม่จำเป็นต้องนอนรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจเพราะว่าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพและสภาพร่างกายของจำเลยเองนอกจากนี้ยังได้ความว่านายทักษิณนะคะยังเข้าไปมีส่วนในการตัดสินใจในกระบวนการรักษาของแพทย์ค่ะโดยปฏิเสธการผ่าตัดโรคหัวใจโรคกระดูกคอกดทับไขสันหลังและเส้นประสาทแต่ว่าให้แพทย์นั้นนะคะรักษาโดยรับประทานยาตามอาการและเลือกที่จะผ่าตัดโรคนิ้วล็อกนะคะและเอ็นหัวไหล่ขวาฉีกซึ่งไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนและเป็นผลให้ต้องรักษาในโรงพยาบาลตำรวจต้องขยายระยะเวลาออกไปค่ะ และศาลยังชี้ว่านะคะนายทักษิณได้รับประโยชน์จากการพักอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ต้องกลับไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครจนได้รับการปล่อยตัวและไม่อาจอ้างได้ว่าเป็นการดำเนินการของแพทย์และเจ้าหน้าที่ไม่เกิด การกระทำของนายทักษิณเพื่อเอาเข้าประโยชน์ของตัวเองค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ1 ปีค่ะนายทักษิณก็จะเข้าสู่การบังคับโทษตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ